ເວົ້າໃໝ່.
มากินข้าวกินน้ำเด้อ โอ้ย เสียงเพราะจังเลย ลูกใครเนี่ย
ເອົາອີກ.
เสียงหวานจังเลยค่ะ เออ เอาไหม เอ้ย เสียงเพราะจังเลย กินข้าวกินน้ำ มากินข้าวกินน้ำเด้อ พูดให้มันเพราะๆ หน่อยลูก เสียงยาวๆ ด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย
ວ່າອີກ ວ່າອີກ.
มากินข้าว เออ มากินข้าว
ເວົ້າໃໝ່ ເວົ້າໃໝ່ ວ່າອີກ.
มากินข้าวกินน้ำเด้อ งวดนี้บอกหวยแม่ให้มันตรงๆ นะลูก ไปซื้ออาหารให้กิน เอาเอี้ยง มากินข้าวกินน้ำเด้อ
ວ່າອີກ ວ່າໃໝ່ ວ່າໃໝ່ ວ່າ.
เอ้ย เสียงยาวมาก
ເອົາອີກ ເອົາອີກ.
เออ มากินข้าวกินน้ำเด้อ มากินข้าวกินน้ำเด้อ อิ่มแล้ว <laughs> สวัสดีนะคะ กัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ตอนนี้เล่นกับนกเอี้ยง เอี้ยงจะไปไหนลูก มาก่อน มา มา มาก่อนเร็ว มา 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 เอาเรียกเพื่อนๆ กินข้าวก่อนลูก กินข้าวก่อน มาแล้ว มาแล้ว เอาเรียกก่อน กินข้าวกินน้ำก่อน กินข้าวกินน้ำก่อนเร็ว มากินข้าวกินน้ำ
ເອົາອີກ ເອົາອີກ.
มา เว้าไหม เอี้ยง มากินข้าวกินน้ำเด้อ ไปจิกตาทำไมล่ะลูก เว้าไหม อ่ะ พูดก่อน พูดก่อนเร็ว เอี้ยง นี่ นี่ข้าว นี่ข้าวลูก นี่ข้าว มากินข้าวกินน้ำเด้อ บอกไหม มากินข้าวกินน้ำ ไปแล้ว ขี้คร้าน
ไปใส
เอียง มา มา มาลูก มา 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 มากินข้าวกินน้ำเด้อ อ่ะ พูดใหม่ พูดใหม่ ห้วย ห้วย นี่ข้าว นี่น้ำ อ่ะ เรียกเพื่อนๆ กินข้าว มากินข้าวกินน้ำ บอกไหม บอกไหม นะ เอากินขนุนก็ได้ลูก กินขนุนก็ได้ ขนุนหมดแล้ว
เดือดตกลงแรง
มากินข้าวกินน้ำ เด้อไปใสล่ะลูก มากินข้าวกินน้ำ พูดใหม่ พูดใหม่ บอกใหม่เร็ว บอกใหม่เร็ว